ก็ต้องส่งเช่นเดียวกันนะครับ แต่มีตัวที่ แรงงานต่างด้าวส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้สิทธิ์กัน แล้วก็ต้องเป็นภาระของทั้งลูกจ้างแล้วก็นายจ้างนะครับนี่ก็คือในเรื่องของ กอง อะไร บำนาญนะครับ เงิน บำนาญนะฮะ ของ กองทุนเนี่ยครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพอลูกจ้างเนี่ยซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยพอเขากลับประเทศหรือหมดอายุหรือต่ออายุแล้วเนี่ยเวลาที่เขาจะ ไปเบิกเนี่ยต้องเข้าใจว่าจะต้องไปเบิกที่ประเทศของเขาใช่ไหมครับที่ต้นทางหรือยังไงอะซึ่งโอกาสน้อยมากๆนะครับที่เขาจะสามารถที่จะไปเบิกไอ้ตัวเงินบำนาญของชราภาพตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ทางสภาของเราเนี่ยนำเสนอไปว่า แยกสัดส่วนได้ไหมครับว่า สมทบของ ประกันสังคมเนี่ยแยกระหว่างลูกจ้างระหว่างนายจ้างกับ คนแรงงานไทยกับแรงงานกัมพูชา ซึ่งแรงงานไทยเนี่ยโอเค หนึ่งอาจจะมีกองเงินสมทบเนี่ยแบ่งเป็นสมมุตินะฮะ5ส่วน แต่ส่วนไหนของแรงงานต่างด้าวที่เขา ใช้สิทธิ์น้อยหรือแทบไม่ได้ใช้สิทธิ์เนี่ยตัวเนี้ย ลดหย่อนลงไปหรือตัดออกไปได้ไหมนะครับ เพื่อลดภาระนายจ้างด้วยลูกจ้างด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับระหว่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะ ILO ในการเลือกปฏิบัตินะครับ โดยเฉพาะกฎหมายคุ้มครองแรงงานของเราแล้วนี่นะครับ คุ้มครองแรงงานของเราแล้วเนี่ยจะต้องไม่มีการเลือกปฏิบัตินะครับ การส่งเงินเข้าประกันสังคมแล้วเนี่ยเป็นคนละกฎหมายกับกฎหมายประกันสังคม แต่มันเป็นกฎหมายเดียวกับที่การเลือก